พร้อมไหมพร้อมไหม
ไม่พร้อม ไม่พร้อมเลย
ฝากข้อความบอกตัวเองในอนาคตหน่อยเร็ว
ฝากข้อความบอกตัวเองตอนออกมา ต้องเกาะอีกด้านหนึ่ง
ไหวรูไปเลยไหมล่ะ
หนูต้องเกาะอีกด้านหนึ่ง
ไม่ไม่กลัว
อยู่ไหนแล้ววะ
เราไปเลยได้ไหมอ่ะ
ดูก่อน
กลัวเนี่ย อุ้ยพี่เดนิส
ไหวรูไปเลยค่ะแม่
มาเกาะมา
อุ้ย
พี่ออมเหรอ
คุ้นเคย
สวัสดีค่ะ
คุ้นเคยกัน
พี่ออมเปล่า อุ้ย หุ่นหุ่นใช่ไหม
ก็หุ่นนะมันน่ากลัว พี่เฟน
อะไรอ่ะแล้วไงต่อ
เดินต่อไป
ว้าย
ตกใจ
ไม่กลัวหนูกลัว โอ๊ยกลัวมากพี่เฟนหนูกลัวมากเลยตอนนี้
เฮ้ย
มามามาจับมือไว้จับมือไว้ เฮ้ยอนาเบล
ไปดิ
ไม่ไป
เฮ้ยหายไปแล้ว หายไปได้ไงอ่ะ
ไม่เอาหนูกลัวหนูกลัว
ใช่ไหมไหวไหมเนี่ย
ฮัลโหลไหวไหม
ไหวไหมเนี่ย
ไหวนะ อ้าวกลับมาแล้ว
โอ๊ยตาย อ๋อ
อ๋ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออะไรลูก
โอ้ยชุดน่ารักนะเนี่ย ต่อยไหมล่ะ ตกใจ ขอโทษค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนี้จะต่อยผีแล้วล่าสุด
ใครเป็นคนท
ขอไปดูน้องอนาเบลก่อน
ำรู้อะไรอะอยากรู้อะ
กูมาแล้วนะ
บ้า
เอ้า คนคุ้นเคย
เพื่อน ยาย ยายสวัสดีค่ะ โอ้ยคอยกลัวแล้วเนาะ
โหลูก
อันนั้นได้เลยอันนั้นได้เลยอันนั้นได้เลย
อะไรอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว ไม่ไม่นั่งค่ะ
นั่งไหม
ไม่นั่งค่ะ
เพื่ออรรถรส
ไม่ไม่นั่ง
เอา
ว้ายน่า
คิมิโนโตริโก
อ๋อสนุกแล้ว
โอ้ย ว้าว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 
อันนี้แหละชัวร์
เดินให้เร็วไหมล่ะ เอาไหม หนึ่ง สองสามไปยะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้คนคุ้นเคย
โอ้ตายแล้วคอย
อันนี้คนคนนี่หว่า <laughs> ชิบหาย
ยายมาได้ไงเนี่ย ไม่หนูไม่ไม่เป็นไรไม่
มีผีชุดดำด้วยนะเห็นไหม
แต่เสียทรงเท่หมดเลย
เป็นไงฮะอากาศห้องสุดท้าย
เท่มาทั้งทาง
คือเฉยๆอะ อันนี้มันเฉยๆเลย ก็ต้องบอกว่าผีเรานี่ก็ไม่แพ้เหมือนกัน
ใช
ใช่
่
แน่นอนอยู่แล้ว น่ากลัวไม่แพ้อนาเบล
จริง
จริง เขาจะมีความแบบแค่นั่งเฉยๆ เราก็ตกใจแล้วอะ
ถูกต้อง เพราะงั้นก็คือขิงไม่ได้เลยว่าผีไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ทุก
ต้อง
แล้วนี่หน้าเป็นยังไง ได้ข่าวว่าอยู่ด้วย
ได้ข่าวว่าไม่กลัวผีเลย
เออ เป็นยังไงบ้าง
ปุ๊บตัดภาพ
เอ่มเอิ่มเอิ่มเอิ่มพอเข้าไปจริงๆก็กลัวมากเลยอะซบพี่เฟรนแบบหนักมากเลยอะแบบกรี๊ดด้วยนะ
เจ
กรี๊ดเยอะมากกรี๊ดแบบ น่าจะได้ยินมาถึงนี่เลย
เหมือนในนี้ทุกคนอาจจะสู้อะไรผีไม่ได้แต่ในธี่หยดเรา
แล้วทำอะไรไม่ได้
ใช่
ทำได้
เราทำได้ก็อยากจะฝากนะครับผมธี่หยดสองนะครับ สิบ ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เจอกันครับ